อะ
เออ
มีไหม
แอบมาว่ะ
ไม่มีอีกแล้วเหรอ
มือมันกลัวไงมันรู้แล้วอะว่าแบบบ้านหลังเราบ้าน
คือมันรู้ไงคือมันแบบ มันตีไม่แตกมันก็ไม่ลงแล้วอ่ะ คือแบบมันกะไม่ล้างแค้นหรอ
แบบมันคนละชั้นเชิงกันไงพี่ เราป่าทุกด้านอยู่แล้ว
พบศัตรูแล้ว
พบศัตรูแล้ว
ไหน
ไปตรงนั้น
ไปตรงนั้น
โอ้เงินกูก็ไม่มีแรงทักมายืมตังค์กูอยู่
<laughs>
งงว่ะ
ใช่
ใคร
โอ้
M4
ของอยู่นี่
ตัวสาม ใจ
พี่ยืมตังค์หน่อย
เสีย
อ๋อพี่ก็ไม่มีครับน้อง วันนี้พี่ก็ กินแอบแล้ว น้องจะมาเอาอะไร วันๆกูได้ใช้ตังค์ไม่ถึง20 บาท
ในสกิลของ
ยังมายืมตังค์กูมึงใช้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่ประหยัดนะไม่มี
เนี่ย เออ ทำไมพี่ประหยัดตังค์ผม อ๋อ พี่ก็ไม่ได้ใช้ครับ
พี่ก็ว่าพี่ไม่ใช่ว่าพี่ประหยัดนะพี่ไม่มีตังค์
พี่ไม่มีให้
เพื่อนถาม
มา
ของอยู่นี่
ตรงพลาดว่า
เอ้ยมีตัวมีตัวมีตัว
ขอของหน่อย
เฮ้ยไหน
เฮ้ยได้แล้วเจ็บมากเจ็บมากนี่มันเปิดกู M60 นะ M60 นะไอวอล
ดาวดาวดาว
ตรงไหนดาวมันมีมันเจ็บเลยข้างบน
ตรงหินตรงหินตรงหิน
ข้างบนเมืองมีนะข้างบนเมืองมีโอ้แป๊บนึงเพื่อน รอก่อน
เจ็บ
เอ้า
อยู่ข้างล่างแล้วเข้าบนเมืองอ่ะเห็นไหมใช่ไหม
ไปตรงนั้น
ข้างล่างมีข้างล่างมีตัวนึงอ่ะข้างหน้ากูเนี่ย
ข้างบนยังมีอยู่ไหมเนี่ย ข้างบนเจ็บข้างบนเจ็บ ตรงไกลๆอ่ะไกลๆเจ็บมากไกลๆเจ็บมาก
ดาวดาวไอตัวคอนเทนเนอร์ดาวนะ
อยู่ข้างบน
คอนเทนเนอร์ไหนวะ
โล106 100
ในคอนเทนเนอร์เนี่ย
ไปตรงนั้น
อยู่แดงอยู่แดง
ดาวอีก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 
หลบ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 
เจ็บเจ็บเจ็บดาวดาวสวย
ครับเหลือข้างบนเหลือข้างบน
ดาวดาวดาว
สามคนไปทุกเจอ
ตรงไหนตรงไหนข้างบนเมืองเหรอ
ข้างบนข้างบน
เอาบนสุดเลยเดี๋ยวมันไปช่วยเพื่อนหรือเปล่า
มีตีนมีตีนนี่ไงนี่ไง เจ็บ ดาวดาวดาว
เช็คตู้อ่ะ
โอ้สองพวง วางว่า
เฮ้ย เอาไว้กดดิ
ออกหลังเมืองก็ โดน160เฮ้ยเยี่ยไม่ดาวโดน 100
ตัววะ
เจ็บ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 ขาดอีกประมาณเม็ดสองเม็ดอ่ะ
กับ 100 160
ดาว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 
สวย ดาวดาวดาวสวย
สวย มีตัวในระดับ เนี่ยสไนมั้ง
ไม่ดาว ดาวสัตว์
สวย
กูไม่มีกระสุนลูกซองกูไม่อยากดีดเลย
นี่ไงกระสุนลูกซองเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
เยอะแยะเนี่ย
แบบ ส่วนมีสไนบอก
อันนี้ก็กระสุนลูกซองเหมือนกันเนี่ย ตรงสะพานอ่ะ
มีเหรียญ2,000อ่ะแบ่งมาไหม
ห้ามสะกิดกูพอพวกเนี้ย ขอร้องอ่ะ อะไรมีที่เดียด
ลองบีบ สแกนหลัง
มีที่ดีดอ่ะ
หลังอาจจะยังไม่เคลียร์
เหลือไว้ให้พวกไอ้ลงใหม่มาเก็บ
เฮ้ยชิปสองอันเนี่ยชิปอะ ในสล็อตเนี่ย
ไม่เล่นปืนอัพเลย
ปืนแดงกันหมดแล้วอ่ะ
<laughs> ในเถื่อหมดแล้ว
ไม่รู้กูเล่นบาเรตกับซองควง และมีตัวตรงที่ซุปข้างบนเนี่ย กูเห็นหัวมันอยู่ ข้างบนนั่นน่ะ
สแกน
เฮ้ยลงใหม่ลงใหม่
และมีตัวลงใหม่
ดาว
Triple kill.
ตรงนี้มี
ไปตรงนั้น
ไกลยังวะกูมาร์คใกล้ๆเอง
ทำไมในโดรนไม่เห็นล่ะ ไปแล้วเหรอ
ตัวนี้หรือเปล่า
แต่กูเห็นหัวมันจริงนะเว้ย
เออตัวนี้หรือเปล่าแต่ว่ามันรออยู่
ไม่ มันกูเห็นมันโดดผ่านไอ้ช่องนั้นน่ะ แน่นู่น
นั่นไง
ได้ไง
ไปนู่นละ
วิ่ง
เรียนมากา
เออเนี่ย
เกือบแล้วเกือบแล้ว
แม่งมึงมาประมาทสายตาพี่ไอซ์กูได้ไงวะตั้งตาคมชิบหายอ่ะกูยังไม่เห็นเฮี้ยเลย
เกือบกูตาฝาดแล้ว เออ
เฮ้ยมีคนเปิดโดนมาข้างหลัง
ข้างหลัง
เออว่ะเนี่ย โดน กูยิงทิ้งครับ
อยู่หลังเนินเปล่าวะ
มา ดูนะน้อง วงโอ้ว้าววงไปหามันด้วย
มาแล้วมาแล้ว
ไปเลยนะ
เล่นซ้ายไหมเล่นซ้ายไหม เล่นซ้ายแล้วก็
ต้องเคลียร์ตี้นี้ก่อน
พบศัตรูแล้ว
อ้อมซ้ายเข้าไปอ่ะเออต้องเคลียร์ซ้ายก่อนอ่ะ
ต้องเคลียร์ตี้ทางเส้นก่อน
ต้องเคลียร์ซ้าย
เนี่ยข้างหลังเรามาแล้ว
เฮ้ย
ไอ้นี่มันน่าจะไหลเนินอ่ะ
เนี่ยต้องเคลียร์ที่นั่นแหละ รู้สึกว่าถ้าเข้าขวาเยอะแน่
เดียวตะกี้ไปไหนแล้ววะ
ไหน
ใครมีโดนไหมสแกน
ไม่มีไม่มี
ไม่มีว่ะ
ไม่มีเลยอะ
มีแต่ที่ดีดอะ เอาปืนกูหาย เก็บมาทำไม ทำไมไม่ทำหน้าต่างไว้ตรงนี้
นี่มันจะเป็นบ้านที่โอพีจัดอะ
มันต้องมีตู้หน้าต่างอยู่วะ
ไปไหนแล้ววะ
เข้าวงดีกว่า
เดี๋ยวอ้อมซ้ายเข้าได้
ไม่งั้นมันก็เข้าไปรอแล้ววงอะ ว่าแต่ซ้ายน่าจะโล่ง
ต่อสี่
ไม่มีโดนว่ะ วิ่งไปดิ
กูเปิดหาคนอยู่อ่ะ
รออะไรอ่ะ
แล้วมีที่ชุบอยู่กลางวงด้วย มีตู้อยู่กลางวงซะด้วย
โดนไม่มีเลยอ่ะ
งานนี้มัน
เสียงอะไรวะเสียง airdrop
ข้างหน้าข้างหน้าเลย
มีตีมีตีเท่งเท่งเท่ง
มีตีนด้วยมีตีนมีตีนด้วย ไปละ
เฮ้ยล่างสะพานนี้ล่างสะพานนี้เจ็บไหมเนี่ย ล่างสะพานนี้เจ็บมากโอ้โหเพื่อนข้างหน้ากูล่างสะพานเนี่ยล่างสะพานเอาล่างสะพานก่อน
ข้างบนก็มี ไม่ใช่นะไอ้เหี้ยเสาไฟเนี่ย
เอาล่างสะพานก่อนเอาล่างสะพานก่อน
ไปล่างสะพานก่อนไป
โอเค
หน้ากูหน้ากูหน้ากูเลย เฮ้ยระเบิด
วิ่งละ
ดาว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 
ดาว
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเอ้า เจ็บเจ็บเจ็บมากเจ็บมากเล่นเลยเล่นเลยเดี๋ยวชุบให้เล่นเลยเอ้าเหี้ย
เอามาหลังแล้ว
เข้าไปแล้วไอ้เหี้ย เจ็บ
เฮ้ยมันตายยากจังวะ
ชุบอยู่ชุบอยู่
ขอบคุณนะ
ไม่ตายโคตรยากไอ้เหี้ย
เป็นไง
โอ้ยโอมีตีนะ โอมเล่นเล่นตรงนั้นอย่าไปลึกอย่าไปลึกกูครบได้กูครบได้กูครบได้อย่าไปลึกอย่าไปลึก
อุ้ยเหี้ยซ้ายมีซ้ายมี
ซ้ายก็มี ซ้ายมีซ้ายมีใช่ใช่
ไอ้ข้างบนนั้นน่ะ เห็นปะมันโดดลงแล้ว
ไหนพื้นที่
วิ่งอยู่อะ เฮ้ยไม่โดนวะ
ต้องไข่ดาวอ่ะเออไข่ดาว
ซ้ายเห็นแล้วไหมรับซ้ายละซ้ายที่หนึ่งเว้ยซ้ายที่หนึ่งโดนตัวละ
ข้างบนข้างบน
อุ้ยจับเฮ้ย
ร้อย โดนตัวละร้อยนะซ้ายอ่ะ โดนอีก 100
เจ็บเจ็บ เฮ้ยมันติดโซนเนี่ยปะ ใช่ดาว
เออติดอีกตัวนึงติดอีกตัวนึง
เราต้องแจมนะเว้ยตัวเนี้ย เยอะมากเลยอ่ะ กูโดนข้างในเมืองอีกอ่ะโอ้ข้างบนเห็นปะ ข้างบนปล่องใหญ่ๆอ่ะเจ็บเจ็บ
เห็น
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
โดน100 โดน100
ดาว ล็อกให้ล็อกซ้ายให้หน่อยล็อกซ้ายให้หน่อยล็อกซ้ายกูให้หน่อยต้นไม้อ่ะ
ต้นไม้ไหน
ต้นไม้เนี่ยใกล้ๆกูเลยเนี่ยเพื่อน
อ๋อโอเคเจอละ
พอไป
เฮ้ยมีตัวลงใหม่เพื่อน เจ็บโดน 100สวย
ดาวดาว
Quadra kill.
ข้างในตู้อ่ะตัวหนึ่งโดน100ข้างบนสุดโดนอีก100
เจ็บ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 ดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวดาว
ดาวอีกหนึ่งดาวอีกหนึ่ง
ดาวดาวดาว
สวยสวย
สวย
เหลืออีกสองตัวเหลือสองตัว มีโดนป่ะมีโดนป่ะ
ใจเย็นนะใจเย็นนะระวังดักนะ
ไม่มีไม่มี
ไปเรื่องขอปัญญาก่อน
จะเอ๋ไม่มีแล้วโน่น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 ข้างล่าง
เฮ้ยเหี้ยขวากู ดาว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 ติโล ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เหลือตัวเดียว เฮ้ยกูได้โดนแล้วกูได้โดนแล้ว
เฮ้ย
สแกนสแกนสแกนแชมแชม
เมื่อกี้อะไรแดง
นี่ไงข้างล่างเนี่ย
โอเค
ยัดระเบิดเลย
สแปมไปสแปมไปสแปมไปกดดันกดดัน
เราโดน100โดน100 กูใบแล้วกูใบแล้วเข้าเลยเข้าเลย
ดาว
ๆสวย เชี่ยมาดิ ขออนุญาตแอค
กูได้2 คิวแอสซิสต์7
6 แต้ม
โอ้โหดีนะเกมเนี่ย
อุ้ย